สวัสดีค่ะ นั่นเด้
เป็นหยัง
โอ้ไม่เห็นอาม่าเด้อนะเจ้าหนักประดา
นี่มันทำไมเป็นแบบนี้
เออต้องมาต่อ
มันต้องมาต่ออีกละ
เดี๋ยวดูของย่ามันไม่
อันนี้อันนึงอันนี้อันนึงมันบอก
ใช้ยากกล้องขากล้องยากนะ
ก็มาฟันในกล่อง
เนาะค่อยก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันขากล้องย่า
อืม มันไม่เป็นองศาตรงเนาะ
มันเป็น
อืม
มันเป็นเหรอ
แดงปุ๊
ได้เวลาแพ็คของส่งแล้วคุณผู้ชม
มันเบลเหรอ
ค่อยเห็นบับเบิ้ลเมื่อกี้มีใครไป
นี่นะ
ของคุณเปรมกมลเชียงใหม่สบู่สิบไหนใครยกลังสบู่มาตะกี้นี่บอก
นู่นดิ นั่นแหละ
แดง
ดูไซส์ลังด้วยนะถ้ามันใหญ่เกินแล้วก็เปลี่ยนเอาเด้ออันนี้คือใส่ชั่วคราวเด้อ
พักครึ่ง แดงหกส้มหก
ถ้าคิดว่าลังมันใหญ่เกินแล้วก็เปลี่ยนไซส์อันนี้คือเราใส่แค่ชั่วคราวนะ
คอลลาเจนสอง
อันนี้เฮาเฮาซื้อไว้น่ะ มันต้องจัดซื้อพร้อมมัน แล้วพร้อมประเดะโลด
สบู่สิบ
ก้อนแล้วประเดะได้บัดนี้
ต่อไปของคุณกาญจนาสบู่สิบเซรั่มสอง
จะออกยาวตัวเดียว
เมื่อกี้ใครไปหยิบเซรั่มมา
อย่าในหนึ่งเอาไปนั่นเซรั่มสอง
แล้วจะรู้ได้ไง
สอง
อันนี้มันเป็นประเดะเฮากล้องเลยกล้องเลยนะกล้องเลย อันนี้ทั้งหมดนี่บ่
ตามกองตามกอง
สิบ สบู่สิบเซรั่มสอง
ตามกองกับสบู่นี่แม่นบ่กับอันประเดะแบบนี้แม่นบ่
อืม
ค่อยถามค่อยค่อย
สบู่สิบเซรั่มสอง
ค่อยได้เข้าใจง่ายค่อยเข้าใจยาก แล้วค่อยจะใส่ผิด
ต่อไปส่งไปที่
เราแพ็คเราก็ดูอีกรอบนึง
อยุธยาคุณรจนาเซรั่มสองอ้าวแล้วได้หยิบเซรั่มให้อีกสองถ้าอย่างนั้นน่ะ
แดงสามส้ม
หรือว่าย่าจะไป
ยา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 ดูดีค่อยไม่ค่อยรู้
สาม
มีเซรั่มหลายหลายโปรอยู่ด้วยสิ ต่อไปของคุณชนารัตน์ คอลลาเจนสอง ถ้าเรามองเรามองแล้วลังมันใหญ่ก็เราก็เปลี่ยนได้เพราะว่าตอนนี้ เรายังไม่หยิบไซส์ลังมาทั้งหมด คอลลาเจนสอง ต่อไปคุณสุธีราสบู่สิบ
เอ้า ปุ๊ไอ้นี่มันเสียเหรอ มันไม่มีแกนในมันจะอยู่ได้ไง ไม่รู้แล้ว
ไม่เสีย
เออนั่นละเมื่อนั้นน่ะเขาเอ็ดเอ็ดยา
สามส้มสอง
ยา
ไม่เสียไม่เสีย
ทำแบบไหน
ดึงแล้วมันเออนั่นละ
อ่ะคอลลาเจนสองเธอจะได้คอลลาเจนไปแล้วได้แล้วยัง เจอคอลลาเจนได้แล้วบ่
นะ ได้แล้วได้แล้ว
มันต้องมีตัวนี่ตรงนี้อย่างนั้นมัน
สบู่สิบอาจจะมีอีก
มันหลุด
หรือมันไม่มีเนี่ย
ก็ได้นะ
อ่ะ
ต่อไปของคุณจันศรี
เอาคอลลาเจนอะไรนะอันนี้นะ
เนี่ยมันไม่มีตัวนี้
สบู่สิบ
ดำ อันนี้นะ สอง เจ้าสองอันเมื่อกี้ ยังยัง
มัน
มันเป็นอะไร
สบู่สิบเซรั่มสอง
มันไม่มีตัวยึดไว้
เออเออมันมีแต่ตัวล็อก
สิบสอง
สบู่สิบ
หมุนนะนะแล้วเวลาเราดึงแล้วมันอ้อดึงแล้วมันลุกอ้อมันลุกยากนะ
เออ เออ
คุณจันสีแฟนสบู่สิบ
ไหนยกไปที่ปุ๊ที่มีตัวล็อกไม่น่ามันต้องมีตัวล็อก
มีสิมันต้องมีตัวล็อก
ไอ้นี่ตัวล็อกมันหายเนี่ยมันเข้าไม่ได้
เอาดันมา นะเอาตัวนี้ไป
เอฟ ซี ช่วยดูคลิปสักห้านาทีเด้อ
มา
เมื่อตอนเราแพ็คน้ำปลาร้าเมื่อก่อน เอฟ ซี ดูให้แปดนาทีเนาะป้าเทบ้านเนาะ
อ่ะ
จ้ะ
แปดนาทีสิบนาทีนะ ตอนแรกๆเลยนะ
มา
แต่ตอนนี้เหลือสองสาม
อะไร
ย่าเอาแบบ
นาทีเหมือนเดิม
ย่าไอ้ double
นั่นนะแอปเปิ้ ล
double bubble
สบู่สิบสบู่สิบ
ตักเยอะ
ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ พร้อมส่งทุกเวลา
อัน ที่เขาซื้ออันนี้ไว้มันไม่ได้อันปูไม่ได้เลยนะ เออเพราะว่ามันอยู่ใน
เอา
ไอ้ อันนี้น่าจะใส่สบู่ได้พอดีผู้ใส่เนี้ยใช่ไหมสิบอันใช่ไหม
มันจะไม่เหมือนในตัวนั้น
อันนั้นใส่อะไร
ฮะ
ใส่เซรั่มสองอัน
มันจะไม่เหมือนในตัวนั้นอันนี้ก็
อ๋อเอามาใส่สบู่ที่มันจะลองใส่ดู
มันก็
มีรังที่มีสบู่สิบมีหนึ่งสอง สามสี่รังอ่าที่เราต้องเปลี่ยนกล่อง
มีอะไรบ้าง
เนี่ยสบู่สิบก้อนเนี่ยสี่รังห้ารัง ลองดูไซส์นี้สิ
ห้าลัง
อ่ะลองดูเลยอ่ะ ถ้าได้ก็โอเค
ลัง
อยากได้อะไรจ๊ะอยากได้รังเหรอจ๊ะ
ลัง ลังใส่สองอันเนี่ยนะสิบสองขวดนะ
สองแพ็คอ้าว
อ่า
แล้วก็รังที่เป็นการ์ตูนปุ๊เอามา มันมีเซรั่มสองกับสบู่สิบ รังการ์ตูนมันใหญ่ขึ้นขึ้นมานิดหนึ่งใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ มันไซส์อันนี้
มันไซส์อะไรอ่ะ
ไซส์อันนี้เหรอ ไซส์อันนี้ไม่ใช่เหรอ
มันกว้างกว่าไหม เออมันกว้างกว่านั่นแหละเอามาได้อยู่
เอากี่อัน
อันเดียว มันบวกเซรั่มสองกระปุก โอ้ดีแหละพอดีเลย พอดีเป๊ะเลย ย่านิดหนึ่งจะได้ไม่บัง เวลาเธอไปหาของไม่ค่อยบังเลย ค่อยวางคัตเตอร์ไว้ไหน
ใช่คัตเตอร์มาวางตรงนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
อันนี้ขอมือขอ
เมื่อเช้าค่อยขับมากเลยที่ป้าแตนบอกว่า ไหนแอดมินค่อยอยู่ไหน ให้ก็เลยว่าคนไหน
มีคนนะ
ถามหากล้อง
ก็นั่นแหละก็แค่ถามว่าแอดมินอยู่ไหน แอดมินมีตั้งห้าคนด้วยตอนนี้
อืม
เขาก็เลยขายเรื่องนี้ขึ้นปกก็เลยปังเลย
ใช่เสือจะบอกว่าเรียกคนไหน
อืมเรียกคนไหน
แอดมินมีห้าคนเรียกคนไหน โปรดทราบ
สวัสดีเป็ด บับเบิ้ล อันนี้ไม่ต้องห่อใช้การปูเอา บับเบิ้ลแผ่นหนึ่ง
เหรอ
ใช้การปูเอา
เหรอ ค่อยซื้อน้ำยาย้อมผมไหน
ตาละไทย
ของออตายอรไทยอ่ะ
ใช้หรือยัง
เขายังห่อนี่เลย สามห่ออ่ะ ใช้แล้วเนี่ยสิบปีด้วย
ใช้ดีของตายใช้ดีนะตอนนี้ พอพอผมเรางอกใหม่ก็เหมือนเดิมเลย เป็นกันหมดทุกคน
ทุกวันนี้เขาเขาโฆษณายาย้อมผมนะโอ้ย
ยี่ห้อ
ไม่ต้องแล้วนะไม่ไม่ต้องไปย้อมสีผมไม่ต้องอะไร
เอาแป้งเอา
ซื้อมา ซื้อมาใช้แล้วผมเลย เปลี่ยนสีเลยผมเราเป็นสีดำเลย
จริงเหรอ
แค่สระใช่ไหมก็ได้
โฆษณาโฆษณา
แค่สระใช่ไหม
เออแค่สระผม
สองสี่
โฆษณาอะไรก็มันก็ดูเหมือนดีดีนะ
ว้าวพอดีเป๊ะเลยสวยงาม
หยอก
เอา
อะไร
เทปสีน้ำตาลค่อยหายไปไหน
กี้เห็นเจ้าวางอยู่ตรงนั้น
ใช่ ค่อยใช้อยู่คนเดียวค่อยจำได้ แต่ตอนนี้มันหายไปแล้ว เอาละว่างานนี้ตัวใครตัวมันเลย ค่อยถอยก่อนนะแล้วก็เทปหาตัวได้
ค่อยไม่ได้ยืมมาเด้
อืมมันเต็มอ่ะมันใหญ่เต็มไม่ใช่บางๆแบบนี้
แล้วดูบางคาที่เห็นเปล่า
ไหน
มันหายตัวได้เว้ย
อืม มันจะมาอะไรทางนี้ ไอเสือไม่อยู่ทางนู้น
มันเป็นม้วนใหม่เลยนะ
โอ้ยกินของเหลือเต็มเลย
เอ๊ะเอามาไปแล้ว
ไหน
มันยาวดิ
ไหน
กระโดดเอาแต่ตอนไหน
รู้แล้วว่าไปถึงไหน
ไปได้ยังไง
ประดามาให้ไหน
โอ้ยเงียบกิ๊บเลยเนาะ
เงียบกริบเลยเนาะ
เออ
ประดาก็เริ่มประดามาเลย
ยังไงบนหัวน่ะหยิบมาให้เสืออัน
ปทุมธานี เรารับนะปทุมธานี ต่อไปคอลลาเจนสอง นี่ใหญ่เกินเลย
เสือไม่ทำขยะ
มีเล็กกว่า สอง บี ไหมโอ้เล็กกว่า สอง บี ก็คือ สอง เอ เรา สอง เอ มีไหม
ไหนนะ
ตัว เอ คือตัวบันไดอ่ะ ไม่
บิ๊ก
เออ
ไหน
อ่าไป
อันนี้อันนี้มันก็มีแค่นี้ หมดแล้ว ตัวไหนอีก โอ๊ย ตัวนี้
เออเออได้อยู่
ก็ตัวเดียวตัวเดียวกัน
เออ
เอออะไรอ่ะมันก็ตัว
นี่ไงใส่คอลลาเจนได้สองกล่องไง ไหนลองดูสิ เพราะว่าไปรษณีย์อ่ะ เขาจะคิดตามขนาด ยิ่งขนาดใหญ่ยิ่งค่าส่งยิ่งแพง
อะไรเป็นมั้ง ก็พูดตัวที่ยังไม่ห่อนี่
เฮ้ย
พอเลย
เฮ้ย
ของใคร
พอเลยพอเลย
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพอดีเป๊ะเลยเฮ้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 ยโอ้
กล่องอยู่นู่น
อะไรเสือ
มันตื่นเต้น
ตกใจ ระวังนะคนหัวใจลูกหัวใจอยู่ข้างๆแล้วเสือพาไป
ใจวายวะ
เดี๋ยวจะได้โทร
ใจเราสลายแล้ว
อะไรนะ โทรอะไรนะมารับนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนึ่งหกหกเก้าอ่ะ
เออไม่ถึงขนาดนั้น อันนี้อันนี้มันคืออะไร อันนี้
เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนกล่อง ถ้าเราใช้กล่องนี้สมมุติค่าส่งมันสี่สิบใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนมาใช้กล่องนี้ปุ๊บมันก็จะเหลือประมาณยี่สิบอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาไม่ได้คิดน้ำหนักอย่างเดียวนะ
เขาคิดกล่องเล็ก
จากอันนั้นจากอัน
เขาคิดจากไซส์ของกล่องด้วยใช่เขามาไปกินไปกินพื้นที่บนรถอย่างนี้ไง
กล่องใหญ่ด้วย อ๋อ
อันนี้บอก อันนี้เราบอก
นี่หยัง สีแดง
อ่ะอันนี้ไม่มีสบู่
อันนี้เราบอกแม่นเราบอก
สีแดง
เนอะ
สีแดง
นะ
อันนี้ ไอ้กองนี้มันเหมาะกับปุ๊
เอาตัวนี้ สีแดง ตอกบ้องป่ะ
ดูดิ
สิบสอง
มีต่อกล่องด้วยเหรอ
นี่
แดงสิบสองสิบสอง
จังหวัดกรุงเทพ รอรับนะครับ ต่อไป
โอ้ยเสือ
แดงเก้า ส้มสาม
โรงเรียนวิ
ฉะเชิงเทรา
ชาวุธวิทยาลัย
เหรอ
เออ
โอ้
เขตดุสิต ว้าวโรงเรียนก็ยังกินปลาร้าเราโลก
โรงเรียนนี้ โรงเรียนนี้มีแต่สุภาพบุรุษเท่านั้นอ่า
อ๋อเหรอโอ้สงสัยจะเป็นอีสานทั้งนั้นนะ
เป็นแบบเรียกอะไร ผู้ชายไปเรียนอ่ะ
เออ
เรียนเพื่อเป็น รับราชการเตรียมทหารอ่ะ
เขตดุสิตทหารในร้อย
อืมเขตส่วนใหญ่เขาจะเป็นนายร้อย
อืม
โรงเรียนเนี้ย
อ้าวไม่สั้นหรอ
เขตดุสิตเออต่อกันเลยนิดเดียวเอง
อืม
เรื่องมันกว้างไปก่อน
ทุกกองน้อยๆมันต้องติดเลยย่า
ไม่ต้องตีหรอกแม่ย่าไปตีเบิร์ด
มันสบู่ เนี่ยเจ้าสิกันแตกอย่างสบู่ก็แตกหมดเลย
เขาอยากทำ
แต่ละก็ย่าบาร์บีคิวจะตีเบิร์ดเลยนะ
จะขัดใจยาก จะทำอะไรให้ก่อน
ชอบใจชอบใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอลำไม่เข้านะ พวกเรานี่รุนแรงเนาะ
แรง แรง
พวก พวกอะไร
เด็กดัง
ต้องแดกขึ้นไป
เสือว่าแล้วเราว่าที่ว่ามีเฮือส่งมีเฮือฟ้าส่งนะ
ออกแล้วไปบนโต๊ะแอดมินแอนแล้ว
ถามกี่ทางที่ต่อยแล้วตอนนี้
เอาถามเพิ่นจะมันลืมนี่แหละ
ไอ้ ย่าถ้าเกิดว่า
มันพลาดอยู่นะอย่าว่าไม่พลาดนะเราเองนะ
ย่าถามตรงๆนะถ้าเกิดว่า
มันหลายคนน่ะ
เขาจะไปเที่ยวทะเลปิดเทอมเนี้ยย่าจะไปไหม
ไปทะเลปีเทอมนี่เหรอ
เอาลุงเงี้ย
เออ
ไม่ไป
แกจับ
อ้าวทำไมล่ะเสืออยากเห็นย่าใส่ชุดบิกินี่เล่นน้ำทะเล
ค่อยว่าเสือนุ่งผ้าถุงอะ
ค่อยจะได้ล้านวิวแน่เลยถ้าย่าใส่ชุดบิกินี่
ใส่ก็ไม่กล้าออกจากห้องว่าสัญญา
ใส่แล้วไม่กล้าออกจากห้อง
เออใส่ก็ไม่กล้าออกจากห้อง
ไม่ได้ไปอยู่เฝ้านาแหละ
โอ้ย
รู้ไหมว่ามันจะเหมือนอะไร เหมือนการ์ตูน
อืม ไม่ได้ไป
ขาโค้งออกไปทางไผทางมันเนาะย่าเนาะ
ไปเถอะเดี๋ยวไปที่บ้านเฝ้าเองจ้า
เออป้าที่บ้านไปทะเลบ่อย
ทะเลค่อย เพราะว่าทะเลค่อยไปเที่ยวแล้วค่อย
ไปจนเบื่อแล้ว ไปทุกที่แล้ว
อยาก ค่อยทะเลค่อยวิ่ง
ย่าไปแล้วแล้วก็ใส่ทูพีซเนาะเออ
ไม่ได้ไป
ยังไงเนาะงานนี้ยังไม่เสร็จเลย
ไล่บ่ ไล่บ่บุกไล่เฮานี่บ่
หรือก็อ่านเปิดใครเอาเครื่องไลน์มาก็เปิดอ่าน
เอา
ฝากยายไปใส่
อ๋ออยู่ทางนู้น
ส่งมาเนอะ กล่องอยู่ทางโน้นของอยู่ทาง เอาส่งมาทำไมกล่องทาง
เอาสีแดงไปก่อนนะ
อันนี้เดซ่า
เอาสีแดงไปด้วย
โทษโทษ โอ้โทษโทษโทษห่างใจ
อันนี้เป็นแดงเก้าส้มสามนะเอาหนึ่งโหลแต่แดงเก้าส้มสาม
อืม
เขาก็มักสีแดง
สีแดงเขาบอกว่าแซ่บกว่า
อืม
แต่เราชอบสีส้มมากกว่าโอ้ยถ้าทำฝาเหลืองนะค่อยก็ไม่กินสีอื่นเลยนะ
แกจะกินสีเหลืองอย่างเดียวนะ
อืม
สงสัย
ไปไหนอีก
สงสัยอะไร สงสัยต้นโตอีโคมันเหมือนลายเนาะ
นายขอยยังวะไปเบิ่งเห็นอย่างเครื่องดังเครื่องเดียว
นึกว่าลายกลุ่ม
เอาอะไรโค้งกับมาเบิ้ง
นั่น โอ้ ย
ลายกลุ่ม
ลายกลุ่มบ้านบ่ มาปุ๊
ลายกลุ่มบ้าน
แล้ว
ลายกลุ่มครอบครัว พี่เขาส่ง
บอกว่าไปตัดผ
พี่เขาส่งมาเขารายงานตลอดทุกวิถี
ม
เจ้าเจ้า
ทาง
เหรอ ไปไหนก็ต้องรายงานเลยเหรอ
ใช่
ไม่ได้มีคอลลาเจนด้วยนะ
เอาก็ได้บอกเขาเนาะเก็บถึงเขา
เออก็นั่นแหละพูดถึงว่าเขาดีไม่ได้ไม่ได้ว่าตำหนิอะไรนะพูดถึงว่าเขาดีเขารายงานทุกอย่าง
ใช่ไหม
เออก็ดี
เออจ้ะ
แต่ค่อยนะแต่ค่อยไม่อยากให้รายงาน
ไม่ได้
ไม่ได้ก็เปลี่ยนไซส์
ไอ้
เปลี่ยนไม่ได้โทษโทษน้ำตา
ต้อง
อันนี้มันสองอะไรสอง C ใช่ไหม ก็ต้องเป็นไซส์
อะไร
มันไม่มีสอง E สอง D
ถ้าเขาไปนะเขาถามว่าเป็นยังไงเหนื่อยไหมวันนี้ดีใจนะ แต่ถ้าเรากลับบ้านไปไม่มีใครถาม
นั่งสิเมื่อยจ้ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ต้องเอากล่องมาเถอะ ต้องเอา
ต้องไปหาไซส์ใหม่ในข้างใน
ไซส์ไหนไซส์ใหญ่หรือไซส์เล็ก
นี่มันมี
ใหญ่กว่านี้นิดนึง
มันมีนี่ คอลลาเจนด้วย
ต่อเอาสิ ต่อเอาเลย
มันได้สามตัวนี้ ปะปู
เอา
อะไรนี่ก็โรงเรียนไหมเสือ
ฮะ
โรงเรียนอีก
จริงเหรอ
จริง
เมื่อกี้ก็เป็นวิทยาลัย
โรงเรียนอะไรพี่แอน
ต่อเอาก็ได้ต่อเอาไปเลย
โรงเรียนบ้าน บ้านปรางตำบลปัวอำเภอปัวจังหวัดน่านน่าน
น่า
เออ
น่าน
น
อะไรวันนี้มีแต่โรงเรียนเนี่ย
ค่อยเคยไปเที่ยวแล้ว
โอ้เดี๋ยวนี้มันลามโรงเรียนแล้ว
อืม
ได้นี่
แล้วอีกหน่อยก็
ได้นี่
น่านที่เราไปแจกของปลาร้าไง
อ
เอา
โอ้ที่
ืม
เอาไป
ไปแจกผ้าห่มกันหนาวนะ
โอ้ยเปิดไปกับบอกว่าเปิดประตูเลยเนาะ
อืม
สรุป
เออ
ไปหากล่องบอ
เดี๋ยวไปหาของ
อืม
อันนี้อะไรวะ
อันนี้อ่ะเพื่อห่อนะ
อันนี้เอาน้ำอยู่น้ำอันนี้อะไร สอง
ลองไซส์ E ดูสิจ้า อีกพอดีหรือเปล่าจ้า
มันก็โค้งแข้งหน่อยก็ได้
เออแล้วก็
ย่า
นี่บอ
ใส่ bumper ไป
ได้อยู่ได้อยู่
นี่บอกพี่เสือกันกระแทกนู่น
อะไร
เออแล้วเออนั่นแหละเอามาแล้ว
น่ะนู่นไม่ได้แตะกันกระแทกเนี่ย
ครูบอกว่าไม่ให้ ไม่ให้ติดกล่องเล็ก
ตรงนั้นมันสบู่นี่
เขาก็เลยไม่ติด ไม่สบู่ก็เลยไม่ติด
ได้ไหม
ไม่ได้
มีไหมมีกล่องเล็ก
มันไม่ใช่ปลาร้า
ไหนกล่องไหน
โอ้ดีนะ
ได้ไหม
นี่ปลาร้านี่
มันนูนว่ะ
นี่ เราไม่ติดแล้ว
มันนูน
อืม
มันได้แต่มันนูนนะ
เออเออ
มันได้อยู่แต่มันนูน
ลองดิ
ได้ไหม
เนี่ยมันนูน
หนูว่าต่อเอากล่อง
มันนูน
มัน
ต่อเอา
มันนูนไม่สวย
มันสุด
อืม
เราต้องแพ็ค
อืมต้องเอาอย่าง
แพ็คให้สวย ไม่ได้ เก็บ
เอาไหนไม่บอก เอานี้เหรอ
เอา
ต่อเอา
ตัวไหนอีกบอก
ไม่ด้วยไอ้นี่ติดแล้ว
อืม
ติดหมดแล้วบอก
มันจะใหญ่เกินไหม
หรือว่าเอาอันใหม่
มีอะไรอีกไหม
อยู่ตรงประดานน่ะประดิษฐ์ประดอยยัง
อะไร
เป็นกล่อง
ทำยังไงเอามาเอามาเอามาข้างหลังนะ
อืม
เกิดเราต่อสองดี
ได้นั้นเลยมันเอา
แล้วได้ไหม
ไม่ได้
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 ต่อกล้องไอ้ปุ๊
ดูแลแต่ว่าอยากจะเอาให้มันได้กล่องไซส์เล็กนะเปลืองค่าส่ง
เอามาส่งบ่
มา
นี่เนี่ยเข้ากัน
เอออันนี้ดีกว่า
มันใหญ่ไป
ใหญ่ไป
เล็กกว่านู้น
โอ้ยเนาะ
เล็กกว่า เชื่อค่อยหน่อย
ซ้ำ ซ้ำเดียว
ไม่ไม่ไม่อันนี้ถ้าต่อจะใหญ่กว่าอีก
ซ้ำเดียว
ก็ย่อลงก็ไม่ได้เอาสูง
อ่ะลองดูลองดูมันก็ต้องลอง ยิ่งสูงยิ่งแพงไงค่าส่ง
บอก
เออประมาณร้อยหนึ่งนะเนี่ย ค่าส่ง
เสียค่ากล่องใหญ่อีก
เพราะว่ามันเราดูตามความสูงไง สูงอย่างเงี้ย
เออ เออ
เสร็จแล้วเสือเข้าไป
ไอ้เจือไอ้แกจะเอาออกทำไม
เสร็จแล้ว
เอาไม่เป็นไรเลยจะได้รู้ไงถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้
มาทำไมแล้วก็เท โอ้ย
อ่ะ
แต่ปุ๊กก็ทำแบบนี้
ใครจะสั่งสบู่กล่องนี้ก็รอให้ตอนนี้เลยนะ เอฟ ซี โทรมาด่วนเลยนะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หกนะฮะ
ต้องลงคลิปนี้ไปแล้วคนเดียว
ห้าสิบกล่อง เออใช่รอลงคลิปก่อน
ใช่เราลงคลิปก่อน
เออ
ใครจะสั่งสบู่ห้าสิบกล่อง
อืม
ราคาพิเศษราคาพิเศษ
บินตัวนี้อยู่ใส่เหรอ
นู่น
เดี๋ยวทำบุญหา
เอาไปจบคลิปเถอะ
สวัสดีกันก่อน
เออนี่แหละ
อาหาร
อืม
อยู่ให้อย่างน้อยสักห้านาทีนะครับขอบคุณคร
สำหรับคลิปนี้
สัวัสดี
บ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ตาสวดตาสวด
ะ
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไม่ต้องลุกมาไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก
เอามา
ไม่ต้องลุก
ได้เท่าไหร่สิบสี่สิบห้า